เคยเป็นกันไหมครับผมกับการที่เราเนี่ยต้องมานั่งเล่นเกม Solo Leveling Arise นะครับแล้วก็ต้องมาเคลียร์คอนเทนต์เกี่ยวกับพวกการผ่านดันต่างๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น chapter 8 9 ที่เราติดกันอยู่ทุกวันนี้นะครับผมเรื่องของการโจมตีเกราะบอสเนี่ยตีเท่าไหร่ก็ไม่แตกสักทีนะครับเกราะบอสแตกช้ามากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันแตกได้ไวเพื่อที่เราเนี่ยจะได้จบบอสได้เร็วขึ้นนะครับเพราะเวลาเนี่ยมันมีจำกัดด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวละครตีเกราะบอสนะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่มันสามารถตีเกราะแตกได้ แล้วมีอะไรที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยจากการจบบอสได้ไวมากขึ้นนะครับในเรื่องของการเบรกเกราะนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Solo Leveling Arise กับทาง Easycard ก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ ก่อนที่จะไปพูดถึงตัว Hunter นะครับ เราก็ต้องมาดูทางฝั่งของซงจินอูก่อนนั่นเองนะครับผมว่าซงจินอูของเรานี้เนี่ยมันมีการตีเกราะเบรกแตกยังไงบ้างนะครับผมในเรื่องของการเบรกเกราะศัตรูเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะต้องมีในส่วนของ skill ตรงนี้นั่นเอง skill เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการตีเกราะที่สูงนะครับพวกเบรกสูงเบรกแตกอะไรก็แล้วแต่นะครับมันสามารถทำให้ได้สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยมีแค่2 skill เท่านั้นนะครับก็คือทางฝั่งของ Multi Strike กับทางฝั่งของ Death Dance เอง 2 skill นี้เป็น 2 skill หลักๆที่ใช้ในการเบรกเกราะบอสได้ดีมากๆ ถ้าคุณผู้ชมไปเจอพวก monster กิกกี้เยอะๆ หรือว่ามอนหมูเยอะๆเนี่ยไม่สมควรที่จะใช้ 2 skill นี้นะครับ ควรใช้ skill อื่นที่มันเป็นสาย airborne มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเจอพวกบอสหลักๆนะครับที่มันมีเกราะที่สูงเนี่ยแล้วเบรกเกราะยากๆนะครับควรใช้ skill พวกนี้เป็นหลักเลยนะเนี่ยครับผมมันจะสร้าง damage เบรกสูงเราสังเกตแค่คำนี้ก็พอครับใครคำว่าเบรกสูงเบรกต่ำอะไรพวกนี้มันมีบอกหมดเลยนะครับเบรกกลางเนี่ยเราสามารถปรับแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ skill ไหนเป็นหลักนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย2 skill นี้นั่นเองแล้วก็ในเรื่องของ rune ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามี rune ธาตุที่มันชนะทาง monster หรือว่าบอสได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ rune นั้นไปด้วยทุกครั้งที่เราลงสนามนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะได้ damage ที่สูงขึ้นด้วยเวลาเราชนะธาตุบอสนะทีนี้เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวแรกกันก่อนแล้วกันนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับก็คือพี่หล่อเท่ Black Yun Ho นั่นเองนะครับผมตัวละครอย่างยุนโฮเนี่ยมี skill เบรกเกราะที่เยอะและก็สูงมากๆนะครับถึงแม้ว่าการโจมตีของยุนโฮเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการเบรกต่ำหรือว่ามีเบรกกลางเบรกสูงเบรกแกร่งอะไรก็ตามแต่นะครับแต่เรื่องของ skill การใช้เนี่ยแทบจะทุก skill เนี่ยมี skill เบรกหมดเลยนะครับมันเหมาะกับการเอาไว้แก้ทางพวกบอสสายเกราะดีๆเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นการทำ damage ธาตุแสงจะทำ damage เบรกกลางให้ด้วยนะครับรวมไปถึง skill อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill QTE หรือว่า skill support ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเบรกหมดเลยนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปั้นทีมด้วยนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้เสริมขึ้นไปนิดนึงก็คือการอัพเลเวล skill ด้วยนะครับ เราควรอัพตัว skill ที่มันเบรกสูงๆไว้นะครับ อย่างเบรกกลางอย่างเงี้ย ถ้ารู้ว่าเราใช้บ่อย หรือว่าพวกเบรกแกร่งอย่างเงี้ยครับ พวกลูกเตะ skill วายุหมุนเนี่ย ก็ควรที่จะอัพ skill เพิ่มขึ้นไปด้วยนะ มันจะได้มีตัว damage ที่เยอะมากขึ้น แล้วก็จะได้ทำการโจมตีเกราะบอสได้แตกได้ไวขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนหนึ่งนะ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรที่จะหาให้ได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านเนื้อเรื่องบทที่ 8 กับบทที่ 9 นะครับ เพราะว่าบทที่ 8 บทที่ 9 เนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัวแสงเป็นหลัก นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยควรมีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินพอที่จะไปเปิดกาชาหรือแม้กระทั่งตั๋วเนี่ยเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักทีนะครับ มีตัวละครตัวไหนที่ทดแทนได้ไหมที่สายฟรีเนี่ยสามารถหาได้นะครับ มันก็คือในเรื่องของตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครสายแท้งเหมือนกัน แล้วก็เป็นธาตุแสงเหมือนกันด้วยนะครับ ความสามารถเนี่ยอาจจะไม่ได้มี skill ที่เบรกเกราะเยอะนะครับ แต่ก็ยังมี skill เบรกเกราะเหมือนกัน อย่างเช่น skill นี้เนี่ยเบรกกลางนะครับผมเปลี่ยนมาใช้ตัวละครตัวนี้เนี่ยแล้วอัด skill นี้เข้าไปนะครับบอสนี่เกราะไหลเป็นน้ำเลยนะครับผมครึ่งต่อครึ่งเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของ skill เบรกต่ำเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ แทบจะ 2-3 skill เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะใช้นะครับก็ต้องคำนึงด้วยว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวระดับ SR นะ ไม่ใช่ตัวระดับ SSR นะครับ ความสามารถเนี่ยมันก็อาจจะด้อยกว่านิดนึง แต่ถ้าเทียบกับเรื่องการใช้งานแล้วก็มันก็ควรที่จะมีด้วยเช่นกันนะครับผม เราก็ต้องใส่ Artifact เรื่องของการเบรกเกราะเนี่ยเสริมเข้าไปด้วยนะครับ อย่างเช่นที่ใส่ให้แบ็คยุนโฮเลย แนะนำว่าให้ใส่ไปทั้งหมดเนี่ย4ชิ้นไปเลยนะครับผมแบบครบเซตเลยนะ มันจะช่วยในเรื่องของถ้าเกิดว่าเจอพวก monster ที่แพ้ทางหรือว่าบอสเนี่ยจะติดสถานะเบรกเพิ่มขึ้นอีก 30% ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวเนี้ยถ้าใครไม่ผ่านในเรื่อง 8-9 เนี่ยยังไงก็ต้องมีนะครับผม และตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่น่าจะสำคัญพอๆกันนะในสายเบรกเกราะนะครับผมก็คือทางฝั่งของเอมม่านั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของเอมม่าเนี่ยก็จะหนักไปในเรื่องของ damage ซะมากกว่านะครับ ก็จะเน้นไปในส่วน skill ทั่วไปที่เป็น skill ลุกเป็นไฟอันเนี้ย skill เนี้ยเอาไว้เคลียร์มอนได้ดีมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของการทำเวลา หรือว่ากลัวจะโดนโจมตีเกิน 13 ครั้ง 14 ครั้งอะไรเงี้ยใช้ skill แรกอย่างเดียวเลยครับปาดมอนแค่แป๊บเดียวนะครับมอนนี่ร่วงกันไปหมดเลยนะ เราสามารถเอาไว้ทำเวลาได้นะครับ ส่วนเรื่องการใส่ของเนี่ยก็จะแนะนำเป็นในส่วนของพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 8% นะครับ เพราะว่า skill ของเอมม่าเนี่ยมันจะได้ในส่วนของ damage ที่เพิ่มขึ้นจากพลังชีวิตสูงสุดนะครับผม แต่ว่าแนะนำให้ใส่แค่ 2 เซตนะครับ เพราะถ้าใส่ 4 เซตเนี่ยพลังโจมตีของเอมม่าจะลดลง 8% นะครับ แต่จะไปเพิ่มให้กับสมาชิกในทีมแทน ก็เลยไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะเอมม่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวรีด damage ได้เยอะที่สุดแล้วรองลงมาก็จะเป็นแบ็คนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวที่เป็นระดับ SR นั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าสายฟรียังพูดอีกนะครับว่าเฮ้ยมันก็ไม่พออยู่ดี เพราะว่าตัวละครเนี่ยมีแต่ระดับ top ๆทั้งนั้นเลย มีตัวละครที่ต่ำกว่านี้อีกไหม ผมก็จะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะของระดับ SR นะครับผมก็คือคิมชอนนั่นเอง คิมชอนหรือที่เรารู้จักกันในนามไอออนนะครับผมนักรบเงาของตัวพระเอกนั่นแหละ มันมีความสามารถในเรื่องของการเบรกเกราะด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นธาตุแสงอีกต่างหากนะ ทั้งเบรกต่ำเบรกสูงมีหมดเลยนะครับและ skill เบรกสูงนี่คืออันตรายโคตรๆถ้าเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยเกราะป้องกันของศัตรูนะครับมันก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะรวมถึง skill ต่างๆที่มีเบรกกลางเบรกต่ำอะไรพวกนี้นะครับครบหมดทุกอย่างเลย skill เบรกสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ไม่มีตัวละครระดับ top ๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ใช้ตัวละครอย่างคิมชอนเนี่ยไปก็ได้นะครับผมแต่ว่านะครับผมถ้าจะให้พูดอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะดูคลุมเครือไปสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปลองให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมจะไล่ไปตั้งแต่บทที่ 8 ก่อนแล้วกันนะที่ทุกท่านเนี่ยยังคงติดกันอยู่นะครับแล้วก็ไม่สามารถจัดการได้และเดี๋ยวจะไล่ไปถึงระดับที่สูงที่สุดด้วยนะครับแล้วดูซิว่ามันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับในจังหวะแรกนะครับผมให้เราเนี่ยหลบ skill ให้ได้ก่อนนะครับจังหวะตรงนี้นะถ้าหลบได้ปุ๊บนี่ครับกระแทกเกราะไปเลยแล้ว skill เนี่ย damage เกราะแรงมากนะครับโบ๊ะเดียวคือหลุดแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยอาจจะมีในส่วนของเรื่อง skill หรือเปล่าหรือว่าเรื่องเลเวลหรือเปล่าที่มันต่างชั้นกันเกินไปนะครับเลยทำให้มันดูยากมากเลยนะแต่ถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วเนี่ยผมก็ถอดออกไปเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น skill เงาหรือ skill ต่างๆที่มันเพิ่ม damage ให้ทั้งหมดนะครับก็ถอดออกไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูในส่วนของเกราะดีกว่านะครับผมเราจะได้รู้กันด้วยว่าตัวไหนเนี่ยมันสามารถกระแทกเกราะได้นะครับผมเดี๋ยวรอเกราะตัวอีกิสเนี่ยมันรีกลับมาก่อนนะอาจจะดูติดขัดนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเล่นไปแล้วก็พูดไปด้วยนะครับนี่เกราะเข้ามาแล้วเราก็แค่เปลี่ยนตัวละครตัวเดียวครับก็คือเอาแบ็คขึ้นมาแล้วก็ฟาดไปนะครับครึ่งหลอดนะแล้วก็เอาตัวยูจินโฮขึ้นมาอีกทีนึงนะครับเบรกเรียบร้อยนะครับผมศัตรูร่วงไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีข้อคอรหาได้ว่าเฮ้ยตัวบอสอีกิสเนี่ยมันก็เลเวลนี้เองนะแล้วเราเลเวลเท่านั้นเท่านี้แล้วนะครับอาจจะมีข้อแตกต่างเยอะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่2กันนะครับว่าตัวที่2เนี่ยจะเบรกเกราะได้ไวมากแค่ไหนนะครับแต่เดี๋ยวขอจบตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะย้ำให้ดูอีกทีนึงนะครับในเรื่องของสายตีเกราะนะให้เรากดตรงนี้ครับเหมือนเดิมเลยนะแบ็กยุนโฮแต่ว่าต้องดูจังหวะด้วยนะครับถ้าจังหวะมอนมันขยับอย่างเงี้ยมันจะพลาดเป้าเอานะครับผมแบบเมื่อกี้นี้เลย มันเป็นข้อเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควร Shadow Step มันก่อนแล้วก็กดตัวอีจินโฮขึ้นมานะครับแล้วก็เอมม่าอีกทีนึงก็ได้อย่างนี้ กล่องใกล้แตกแล้วก็สับต่ออีกทีนึงนะครับนี่ skill ที่2ที่ผมบอกแค่นี้ก็เรียบร้อยครับเกราะระเบิดไปแล้วต่อมาเนี่ยจะอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นบอสจอมละโมบนะอันนี้น่าจะเป็นบอสเลเวลบทที่13นะเดี๋ยวจะเช็คให้ดูด้วยว่าเราเนี่ยจะสามารถตีเกราะได้ไวมากขึ้นแค่ไหนนะครับเรื่อง damage เนี่ยผมจะข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะดูยากอยู่นะผมพยายามจะโฟกัสในเรื่องของเกราะให้มากที่สุดแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือพยายามกด skill เรียกเพื่อนเข้ามาช่วยด้วยแล้วกันนะครับมันจะได้เร็วมากขึ้นกว่านี้นะเดี๋ยวผมเสกเงามาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ไวปิด auto ด้วยนะครับผมเราจะให้ดูแค่เกราะอย่างเดียวกดอีจินโฮเข้ามานะครับนี่เบรกเกราะไปครึ่งนึงแล้วแล้วก็กดเอมม่าต่ออีกทีนึงนะครับผมแต่ว่าต้องเช็คเรื่องของการหลบบอสหลบมอนด้วยนะครับเพราะว่ามันจังหวะมันอาจจะอันตรายนิดนึงไม่งั้นนี่เราอาจจะเสียเลือดได้ ถ้าเกิดว่ายิ่งบอสระดับยากมากขึ้นนะครับมันก็จะมีค่าสถานะของเกราะที่แตกต่างกันจากเดิมนะครับมันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยเกราะแตกช้าลงกว่านี้นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีตัวละครอย่างตัวธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะสามารถตีเกราะได้ไวกว่านี้นะครับแต่อันนี้คือแบบมันไม่แพ้ธาตุแสงเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เกราะมันไหลไวมากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องธาตุเนี่ยสำคัญสำคัญเลยนะครับผมจำเป็นมากๆอันนี้นี่รอบ2แล้วนะครับผมวน skill มาทันนะ เดี๋ยวดูซิว่าผมจะทำให้เกราะแตกก่อนที่ตัวบอสเนี่ยมันจะเกิดเรื่อง skill ละโมบหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเกิด skill ละโมบเนี่ยมันจะทำ damage ลดน้อยลงไปนะครับผมเรียบร้อยครับบอสเกราะแตกก่อนที่จะเกิด skill ละโมบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ combo ต่อได้เลยครับยาวๆเลย พยายามอย่าตายในจังหวะที่บอสมันเกราะแตกแล้วกันนะครับ มันจะได้ทำให้เราเนี่ยรีด damage ได้ไวขึ้นพอมันเกราะแตกกว่ามันจะขึ้นเกราะเห็นไหมครับอีกสักพักหนึ่งเลยนะ อันนี้คือผมไม่ได้โจมตี skill มาตั้งแต่แรกนะครับ ไม่งั้นนี่น่าจะมีโอกาสได้ ulti นานแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ